ครับนี่คือผลงานนะครับ ผลงานไปหว่านแหมื้อนี้ได้ปลาคอใหญ่ครับปลาคอใหญ่ ตัวนี้สิได้อยู่ประมาณห้าหกโลเอ้ยห้าหกขีด ตัวนี้คือกันครับตัวนี้
<laughs> ตัวนี้ประมาณแปดขีด
คอใหญ่ แปดขีดเนาะได้อยู่ครับนี่อ๋อกลุ่มแรงเลยกลุ่มแรงของไอดินอยู่เนาะไอดินเนาะ
อืม
อ๋อ
ฮะ อะไร
ไอดิน ไอดินครับ
ครับไหมลูกครับเนี่ย
ไอดินครับ
ครับป้าป้าเนี่ยเร็วๆ
ดูปลาคอใหญ่ลูกปลาคอใหญ่ไหนโอ
ปลา
้
ปลาบอกปลาเบิ่งอือ
ไหนลูกไหน ดูปลาคอใหญ่โอ้
อืมซี่ซี่ลูกซี่ซี่ปลา
ครับผม
บ้า
ปลาไหนลูกปลาปลาไหนปลาอะไรลูกปลาอะไร
อืม
ปลาอะไรลูก
ปลาช่อน
ปลาคอ
ปลาช่อน อืมยาลูก
นะ มันกัดมือนะ
อืม
มันจะกัดมือนะนี่ปลานี่ลูกอ่ะเอาปลามือถูกครับก่อน ถูกครับก่อนถูกครับก่อนไอดิน ไอดินครับสวัสดีครับก่อนเร็วๆสวัสดีครับก่อน อุ้ยอุ้ย
ได้อยู่สองโลกว่าสองโล
อุ้ยอุ้ย
มันมีไข่บ่
ตัวใหญ่เลยลูกตัวใหญ่เลยไอดินเห็นไหมตัวใหญ่เลยนะนั่นนั่นนั่นเฮ้ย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 
อืม ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยไอดินเอา
มีไข่
มี
ขอขอขอจอกไข่
อืม
อืม
อืมอืม
อย่าพอ
แสบเลยมือแรกนี่ของไอดินและน้องปอยครับ
อืม อืม
ปลาคอใหญ่
<laughs>
ปลาคอหน้าครับปลาคอหน้ากับปลาดุกหน้าครับ เลี้ยงโดยธรรมชาติครับโอเค
บอบอบอ
อ่าเสร็จแล้วครับวันนี้
ที่แม่พาอีพอไปแบบ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม
ที่แม่ไปหลังรถน้ำ